กลาง ส่วนการเตรียมความพร้อมในการรับคนไทยเดินทางกลับมาจากอิสราเอลค่ะล่าสุดสายที่ผ่านมาทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคุณสุทินคลังแสงนะคะเดินทางไปที่กองบินหกค่ะไปตรวจสอบความพร้อมสำหรับเครื่องบินที่จะใช้ในการอพยพแรงงานไทยกลับมา โดยนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้กองทัพอากาศได้เตรียมความพร้อมของเครื่องบินนะคะไทยเราเองจัดเตรียมเครื่องบินไว้ทั้งหมดหกลำมี Airbus สามสี่ศูนย์ หนึ่ง ลำมีเครื่องบินสี่ร้อยสามสิบห้าลำขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ของกองทัพอากาศโดยฝูงบินหกศูนย์หนึ่งและฝูงบินหกศูนย์สองก็ได้เปิดให้สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพเครื่องบินที่จะใช้ในภารกิจทั้งนี้ค่ะ เริ่มที่สี่ร้อยสามสิบแต่ละลำจะสามารถลำเลียงผู้โดยสารและลูกเรือได้หนึ่งร้อยยี่สิบคนแบ่งเป็นผู้โดยสารซึ่งเป็นคนไทยที่จะอพยพจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดคนลูกเรือของกองทัพอากาศอีกประมาณสี่สิบสามนายโดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมที่นั่งสำหรับอพยพประชาชนอุปกรณ์ทางการแพทย์เปลสนามถังออกซิเจนเอาไว้ในกรณีที่ลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บกลับมาไทย ส่วน Airbus สามสี่ศูนย์ ลำเลียงผู้โดยสารและลูกเรือได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ คนแบ่งเป็นคนไทยที่จะอพยพประมาณหนึ่งร้อยคนลูกเรือของกองทัพอากาศอีกสามสิบห้าคนในส่วนลูกเรือของกองทัพอากาศที่จะเดินทางไปในภารกิจครั้งนี้จะมีกัปตันผู้ช่วยนักบินต้นหนช่างเครื่องฝ่ายสื่อสารฝ่ายขนส่งแพทย์เวชศาสตร์การบินชุดปฏิบัติการพิเศษและอากาศโยธินรักษาเครื่องบิน โดยรองผู้อำนวยการศูนย์ลำเลียงทางอากาศสายแพทย์สถาบันเวชศาสตร์การบินนาวาอากาศเอกหญิงสุวิสาสุขตระกูลได้เปิดเผยถึงภารกิจในครั้งนี้นะคะบอกว่าได้มีการจัดชุดเวชศาสตร์การบินเป็นแพทย์และพยาบาลชุดละสี่นายประจำการอยู่บนเครื่องบินทั้งหกลำจัดเตรียมนักจิตวิทยาไปด้วยหนึ่งนายเพื่อประเมินสภาพจิตใจของผู้ประสบภัยก็ยืนยันว่าชุดเวชศาสตร์ประจำเครื่องบินทุกลำได้มีการเตรียมความพร้อมในการรักษาอาการบาดเจ็บของคนไทยแต่การเดินทางครั้งนี้แต่ละเที่ยวบินต้องใช้เวลาในการบินไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงเป็นภารกิจที่มีความเสี่ยงเจ้าหน้าที่ทุกนายต้องมีการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งก็พร้อมจะออกเดินทางได้ทันที ปฏิบัติการครั้งนี้นับเป็นภารกิจครั้งที่สามที่ชุดเวชศาสตร์การบินได้มีการร่วมช่วยเหลืออพยพคนไทยสองครั้งก่อนหน้านี้ก็คือเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในซูดานและเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ตุรกีค่ะ
นะคะอพยพคนไทยที่อิสราเอลนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารผู้ป่วยนะคะเราสามารถเตรียมพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะโดยที่เราจัดชุดแพทย์เวชการบินนะคะหนึ่งคนพยาบาลเวชการบินหนึ่งคนเวชกิจฉุกเฉินสองคนพร้อมกับที่นักจิตวิทยาการบินหนึ่งคนรวมทั้งหมดหนึ่งชุดประกอบด้วยห้าคนพร้อม ยี่สิบ ชั่วโมงในการรับภารกิจนี้ค่ะนักจิตวิทยานะคะเราจะไปแค่หนึ่งคนในการประเมินคนไข้ที่อยู่ด้านภาคพื้นก่อนนะคะเวลาเราไปถึงพื้นที่นะคะจะประเมินด้านจิตใจก่อนถ้ามี คนที่มีปัญหาด้านจิตใจนักจิตจะมีคนดูแลนะคะก็เหมือนภารกิจที่ตุรกีกับซูดานนะคะเป็นภารกิจที่เราเคยผ่านมาแล้วนะคะเราทำมาแล้วฉะนั้นภารกิจนี้นะคะอิสราเอลนะคะเป็นภารกิจที่สามของเราในการอพยพคนไทยที่ต่างแดนนะคะตรงนี้ฉะนั้นเราก็มีความพร้อมนะคะในการจะดูแลผู้ป่วยทั้งคนไทยที่ที่เป็นผู้ผู้โดยสารธรรมดานะคะหรือผู้ป่วยทั้งนั่งและนอนนะคะตรงนี้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ทางคุณสุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้มีการประชุมร่วมกับทางกองทัพอากาศนะครับท่านก็บอกว่าตอนนี้พบว่าทางกองทัพอากาศมีมาตรการเตรียมการไว้พร้อมทุกๆด้านนะครับสำหรับภารกิจในครั้งนี้ซึ่งได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการรอประสานนะครับจากทางอิสราเอลซึ่งหากได้รับการส่งสัญญาณไฟเขียวมาเนี่ยพร้อมปฏิบัติการภารกิจไปช่วยเหลือคนไทยได้ทันทีครับ ทางนี้รัฐบาลเองครับได้มีการเตรียมพร้อมแผนสำรองเอาไว้นะครับหากกรณีที่กองทัพอากาศนั้นอาจจะรับผู้อพยพคนไทยมาไม่เพียงพอโดยได้มีการประสานงานนะครับไปที่สายการบินเอกชนเพื่อที่จะเช่าเหมาลำเครื่องบินนะครับในการอพยพคนไทยในครั้งนี้ รวมทั้งจะใช้แผนการจอดในประเทศข้างเคียงหากอิสราเอลปิดน่านฟ้าครับคุณผู้ชมครับลองฟังดูนะฮะ
ในด้านของการ ที่จะอพยพคนไทยเนี่ยกองทัพอากาศ เป็นหน่วยงานหลัก ที่จะต้องช่วยรัฐบาล ซึ่งวันนี้เราก็เตรียมเครื่องบินไว้ ทั้ง Airbus แล้วก็ สี่ร้อยสามสิบ แล้วนอกเหนือจากเครื่องบินแล้วนี่ เรื่องของการดูแล คนไทยของเราในระหว่างเดินทางเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์ หรือความปลอดภัยอื่นๆในเครื่องบินทั้งสองรุ่นสองลำแล้วก็ที่จะไปเนี่ย ก็เตรียมความพร้อม ดีที่สุด เรื่องการแพทย์ดีที่สุดพร้อมที่จะให้การเยียวยารักษาคนไทยในระหว่างเดินทางได้ ตอนนี้ก็เหลือเพียงว่าการที่เราจะออกไปอพยพคนไทยเนี่ย โดยทางปฏิบัติคือต้องได้รับอนุญาตจากประเทศอิสราเอล เราถึงจะ ไปรับคนไทยได้ ซึ่งหน้าที่นี้ก็เป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศ กำลังประสานกันกับทางอิสราเอลอยู่
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับนี่คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะคุณสุทินคลังแสงครับ ซึ่งเมื่อกี้นี้ผมกับพี่หมวยนั่งอยู่พี่หมวยบอกว่าพี่หนุ่มมันจะพอเหรอ
ค่ะ เพราะว่าถ้าดูตัวเลขที่กระทรวงการต่างประเทศแถลงอะค่ะ วันนี้มีแรงงานไทยที่จะเดินทางกลับมาตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คนนะคะ แล้วก็ถ้า สี่ร้อยสามสิบ เตรียมไว้ทั้งหมด ห้า ลำ จากข้อมูลรายงานก็คือจะเป็นคนไทยที่อพยพกลับเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ ถ้า ห้า ลำก็จะ สามร้อยแปดสิบห้า แล้วก็จะมี Airbus สามสี่ศูนย์ ก็จะแบ่งเป็นคนไทยที่จะอพยพกลับมา หนึ่งร้อย คน ก็จะมีส่วนของลูกเรืออีก สามสิบห้า คน เพราะฉะนั้นถ้า สามร้อยแปดสิบห้า บวก หนึ่งร้อย ก็จะเป็น สี่ร้อยแปดสิบห้า ก็เลยคุยกับพี่หนุ่มเมื่อสักครู่นี้ค่ะว่า ก็น่าจะไม่พอ
จะเพียงพอไหม อืม
ใช่ไหมคะ
เพราะจริงๆแล้วก็ต้องการจะกลับพันกว่าคนนะ
ซึ่ง หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คน
พันเก้าสิบเก้าคนเกือบหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนนะฮะ
ค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีสุทินบอกว่าจะมีการประสานกับสายการบินเอกชนเพื่อจะเช่าเหมาลำไปอพยพคนไทยกลับมา
อืม อืม
ค่ะ
ก็ต้องเดี๋ยวต้องลองติดตามดูนะครับ เพราะตอนนี้คนไทยเองเนี่ยก็ร้องนะฮะที่อยากจะกลับ
ค่ะ
แต่อีกสิ่งหนึ่งซึ่ง อย่างเมื่อกี้ท่านสุทินได้บอกไปก็มีการประเมินด้วยนะครับว่าทางอิสราเอลนี่จะปิดน่านฟ้าไหมเพราะว่ามีการยิงขีปนาวุธกันอาจต้องไปจอดที่ประเทศข้างเคียง
ค่ะ
แล้วก็ไปช่วยเหลือกัน ส่วนเรื่องของการช่วยเหลือเนี่ยก็แน่นอนครับเป็นในมุมของทางฝั่งอิสราเอลนะครับที่ต้องมีการลำเลียง รู้สึกว่าท่านจะว่ามาแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
อืม เพราะว่ากองทัพไทยเองไม่สามารถปฏิบัติภารกิจนี้คือหมายความว่าเข้าไปล่วงล้ำอธิปไตยได้ต้องให้อิสราเอลเป็นคนลำเลียงออกมา
ค่ะ
เนี่ยครับ ต้องไปดูนะครับว่าจะมีการประสานอะไรยังไงนะฮะ เพราะคนไทยพันกว่าคนนะ
หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คนนะคะ ที่ได้มีการตอบแบบสอบถามกลับมา อันนี้เป็น สี่ร้อยสามสิบ นะคะ ทั้งลำจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน แต่มีคนไทยที่จะกลับมาได้คือ เจ็ดสิบเจ็ด คน
อืม
เราเตรียมไว้ ห้า ลำ
ห้าลำ
สามร้อยแปดสิบห้า คนที่จะเดินทางกลับมาได้
ครับ
แล้วก็ยังมี Airbus สามสี่ศูนย์ นะคะ ทั้งลำจะมาได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ คน แบ่งออกเป็นคนไทย หนึ่งร้อย คน แล้วก็ลูกเรืออีก สามสิบห้า นาย
อ่าฮะ